สวัสดีครับ ที่นี่ RDD รถดีเด็ดซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับ ผมขุนแผนเบอร์โทร 0834402297 ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้ RDD รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนแคปิตอลวันนี้นะครับผมพามาดูรถ Isuzu 4 ประตูอีก 1 คันนะครับ เป็นรถหน่วยงานไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้นะ ก็เป็นรถหน่วยงานนะครับ หมดสัญญาแล้วส่งกลับคืนมานะครับ วันรับรถขออนุญาตล็อกสติกเกอร์ออกให้นะครับ ตัวนี้บอกเลยราคาพิเศษนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 239,000 บาทเท่านั้นได้เป็นแบบรถ 4 ประตูนะรถหน่วยงานเทละโครงด้านบนไม่เอาเดี๋ยวเอาออกให้นะครับ สภาพโดยรวมรถใช้งานรถพร้อมใช้งานนะครับ แต่ขอเวลาเก็บงานเก็บรายละเอียดล็อกสติกเกอร์ออกให้ก่อนนะครับ 239,000 บาทเท่านั้นในส่วนเรื่องราคานะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไฟท้ายให้นะครับ โดยรวมแล้วค่อนข้างโอเคนะครับ ก็สีเดิมเป็นยังไงขุนแผนตอบไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยเป็นสติกเกอร์ แต่ว่าเดิมๆสีของเขาครับเห็นไหมเอ่ย ด้านในจะเป็นแบบสีขาวนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยเป็นสติกเกอร์นะ เดี๋ยวลอกออกให้นะครับ ภายในนะครับถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าดูดีเลยไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากนะครับ ไม่ตอนนี้ต้องบอกนะครับว่า 200,000 กิโลผมวางกุญแจไว้ไหนเนี่ย <laughs> ขออนุญาตหยิบกุญแจนิดนึงนะครับ กุญแจได้มาแล้วนะครับ ในส่วนของเลขไมล์นะครับ ต้องบอกเลยว่าค่อนข้าง จะเยอะหน่อยนึงนะครับ อยู่ที่ แป๊บนึงนะครับ มาแล้ว 267,785 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ กับราคา เท่านี้นะ 239,000 ได้เป็นแบบ 4 ประตูด้วย ใครไม่ได้ซีเรียสเลขไมล์นะครับ สภาพขอทำความสะอาดเก็บงานให้สีเดิมสีขาวนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ย เบาะเขาไม่น่าจะค่อยได้ใช้งานนะครับ รถนี่สำเนารถเลขปีนะครับ ปี 2018 นะได้เป็นปี 2018 ด้วยนะครับ ถือว่าโอเค โดยรวมถือว่าดีนะครับ Headroom นะครับ Headroom Legroom ถือว่ากว้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นั่งค่อนข้างสบาย มีที่วางแก้วน้ำนะ แล้วก็ ออโต้แล้วนะครับ ประตู กระจกนี่ครับเป็นแบบออโต้แล้ว ถือว่าโอเคนะครับ กับราคานี้ 239,000 บาท โดยรวมแล้วถือว่าดีนะครับ ถือว่าดี ได้เป็นเกียร์ 6 สปีดมานะครับ เครื่อง 1.9 นะได้เป็นเกียร์แบบ 6 สปีดมาแล้วนะครับ ก็เดิมๆก็จะเป็นวิทยุมาให้นะครับ แล้วก็แอร์เป็นอนาล็อกแบบนี้นะ สภาพถือว่าดีระดับหนึ่งเลยนะครับ ติดเลขไมล์นะครับใครไม่ได้ซีเรียสเลขไมล์นะครับหารถไว้ใช้งานนะครับได้เป็น4ประตูได้แคลรี่บอยนะครับ เก็บงานให้นะแล้วก็วันรับรถรับรองได้สวยกริบเลยทีเดียวนะสภาพภายนอกนะครับถามว่าเป็นยังไงบ้างขุนแผนตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่าสติกเกอร์แปะไว้อยู่แต่โดยรวมๆแล้วนะครับ ไม่มีชนหนักมานะครับอาจจะมีกระแทกมาหน่อยนึงนะครับเพเยอะเลยเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ โดยรวมแล้วถือว่าโอเคสภาพถือว่า ไม่ขี้เหร่นะสภาพไม่ขี้เหร่ลูกค้าเอาไปก็น่าจะใช้ประโยชน์ได้นะครับเอาไว้ได้ใช้งานนะครับ ได้ปี 18 โฉมใหม่ๆนะครับขอเวลาล้างทำความสะอาดเก็บงานให้นะลอกสติกเกอร์ให้โดยรวมแล้วถือว่าโอเคเป็นรถหน่วยงานกลับขึ้นมานะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูในส่วนของห้องเครื่อง เปิดนิดนึงนะครับภายในดูดีเลยครับถือว่าดูดีเลยกับราคานี้นะ 200,000 กว่าบาทได้เป็นแบบ รถ 4 ประตูปี 2018 ด้วยในส่วนของห้องเครื่องนะครับอาจจะเลอะเทอะนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะแชสซีนะครับถือว่าดีเลยนะครับถือว่าดูดีเลยนะไม่เคย แกะ ไม่เคยแงะอะไรออกมาทำอะไรนะห้องเครื่องถือว่าสมบูรณ์นะครับถือว่าสมบูรณ์พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงเนี่ยฝาหน้าก็ฝาเดิมนะครับรถเดิมๆนะครับไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรมาเลยนะ โดยรวมถือว่าดีนะครับถือว่าดีติดตรงที่ เขามีสติ๊กเกอร์หน่วยงานเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวลอกเก็บรายละเอียดให้ออกมาลอกออกมาน่าจะเป็นสีเดิมสีขาวนะ โดยรวมละสวยนะครับยางปี 2023 นะตรงนี้เก็บงานเก็บรายละเอียดมาพอสมควรเลยต้องใช้คำว่าพอสมควรนะครับสภาพถือว่าดูดีปี 2018 นะครับภายในไม่ขี้เหร่นะครับไม่ขี้เหร่ก็ขอล้างทำความสะอาดเบาะเขายัง แน่นๆหนึบๆอยู่เลยคนขับน่าจะขึ้นลงบ่อยช่วงนี้นะไมล์ 200,000 กว่ากิโลนะโดยรวมแล้วถือว่าดีนะครับ พวงมาลัยยังโอเคอยู่เลยแต่ตรงนี้เขาน่าจะไปหุ้มมานะ หุ้มพวงมาลัยมาก็สามารถถอดออกได้นะ สามารถถอดออกได้นะครับชิ้นงานเดิมนะครับไม่น่าจะเปื่อยลอกนะดูดีเลยทีเดียวนะครับชิ้นงานเดิมแต่นี้เขาหุ้มพวงมาลัยมานะครับ ก็โอเค 239,000 บาทนะครับแล้วก็ เลขไมล์ตัวนี้ 200,000 กว่ากิโลนะครับ 260,000 กว่ากิโลสภาพโดยรวมแล้วสวยนะครับถือว่าโอเคนะครับด้านท้ายแคลรี่บอยนะครับเปิดได้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตน่าจะล็อกกุญแจไว้นะเดี๋ยวขออนุญาตหากุญแจคลายล็อกแป๊บหนึ่งกุญแจแคลรี่บอยเจอแล้ว แคลรี่บอยนะครับ ตรงนี้ก็เอาไม่เอาสามารถถอดออกได้นะ เปิดมาปุ๊บ ภายในนะครับก็ถือว่าโอเคไม่ได้ใช้งานน่าจะไม่ได้ใช้งานหนักนะ แต่ว่าผู้เช่ารายเดิมเนี่ยน่าจะไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเท่าไหร่นะครับ แต่โดยรวมนะเห็นไหม นะครับไม่เขาไม่น่าจะไม่ได้ยกของอะไรหนักๆนะ แต่แค่แบบว่าน่าจะเป็นของ ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเท่านั้นเองนะครับ โดยรวมแล้วถือว่าโอเคนะครับ สีเดิมสีขาวนะ ในส่วนของท้ายนะครับเห็นไหมเดิมๆโอเคอยู่นะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดทำความสะอาดให้นะครับ 239,000 บาท เลขไมล์ 200,000 กว่ากิโลนะครับ เอาไว้ใช้งานนะ สภาพโดยรวมละสวย ขออนุญาตล็อก นะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ไฟท้ายเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ โดยรวมแล้วถือว่าดีนะครับ ใครหาอยู่ก็เข้ามาชมมาดูกันก่อนได้ ซื้อเงินสดได้นะครับ เงินสดไม่เก็บแวตแล้ว แล้วก็ถ้าจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวขออนุญาตปรึกษากับทางสถาบันการเงินก่อนนิดนึงนะครับว่า ประมาณนี้นะครับ สามารถยังจัดไฟแนนซ์ได้ไหม เพราะว่าเนื่องจากอย่างแรกเลยนะครับ เล่มเนี่ยเขาจะลงไว้ 3 สีนะครับ แต่ว่าคาดว่าตรงนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้ปกติแหละนะครับ สนใจก็ทักทายได้นะครับ เบอร์โทร 083 440 2297 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ผมเบอร์นี้อีกรอบหนึ่งก็ได้เดี๋ยวขออนุญาตพาเดินดูรอบๆตัวรถอีกทีนึงนะครับ แต่โดยรวมละค่อนข้างโอเคนะครับ กับราคานะ ถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องราคาถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับ ไม่ขี้เหร่กับราคานะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดนิดนึงนะ ถือว่าค่อนข้างจะโอเค 230,000นะ ถูกมากถูกมากได้เป็นแบบ 4 ประตูนะครับ เป็นรถหน่วยงานมาใช้งานเยอะพอสมควรนะครับ เลขไมล์พอสมควร แต่โดยรวมแล้ว กับราคานี้แบบ นะแมทกันเลยทีเดียวนะครับ สนใจก็ติดต่อทักทายได้ และสำคัญสุด คันนี้ได้เป็นโฉมปี 2018 Isuzu Blue Power 1.9 นั่นเองนะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะ แล้วก็ได้เป็นโฉมใหม่ปีประมาณ 18 เนอะ ก็ไม่ได้อายุเขาจะเยอะมากประมาณ 5 ปี 6 ปีนะครับ โดยรวมแล้วถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ สนใจไงก็ติดต่อทักทายได้เบอร์โทรด้านล่างนี้ 0834402297 หรือว่าจะแอดไลน์เพิ่มเติมเบอร์โทรนี้ก็ได้บอกคุณแผนผมดูคันนี้เลยนะ สนใจก็เข้ามาดูได้ไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ